สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ EP ถัดมาของช่องเสน่ห์อีสาน พิชิตถ้ำเอราวัณ กำลังลงไปในถ้ำครับ ย่างพูดบักเลิก ย่างลงมาเลยนะครับ ทางลง เลิกอยู่เลย ว่าสิย่าง ทะลุข้างนอกได้ซั่น โอ้ ถ้ำมืดนะครับ เย็น ย่างเย็นเลย อ่างหิน สิงโต อ่างหินครับ คนมาหลาย คนในถ้ำก็หลายครับ บ่ได้เอาไฟมาติ <laughs> จั่งใด ย้านบ่ ย้านบ่ มันเย็นติลูก ค่อยๆ ย่างเด้อ ในถ้ำมีคลื่นบ่ล่ะ <laughs> สนมาถ่ายรูปนะสน พระครับ หันมาไหมนนท์ เดี๋ยวอ้ายถ่ายรูปให้ ถ่ายรูป
ถอดหมวก
ไป หันไป หันมา ไม่มืดเลย สว่างแจ้งสว่างคาตา เอ้า อ่ะ สองคนก็ได้ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เออ พี่เปิดแฟลชอยู่นี่
มุมเนี่ยพี่ ลองเอามุมนี่ พี่ยืนอยู่ตรงนี้
เอา จะถ่าย
พี่อยู่ตรงนั้น
โอเค สนไปถ่ายไหม บ่ถ่ายเด้อ ไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ถ่าย อืด สูง อย่างสูงเลย ไป ลงขั้นต่อไปครับ อืด อย่างลึกเลย ใกล้ทะลุแล้วบ่นนท์ ใกล้ทะลุแล้วบ่ หลวงตาเพิ่นว่าเฮ็ดหยังน้อน่ะ เป็นถ้ำข้างในเป็นโกนครับ เป็นรูจงโปง ฝนตกมากก็ลงมาเทิงนี่แหละครับ เนี่ย ช่องนี้แหละคันยามฝนตกมา มันเลยเย็นอยู่นี่เย็นยังเย็นเลย <laughs> ทางลงก็สูง ท่อนไม้หิน นี่บ่ ไม้เป็นหิน
มันทะลุ มันแจ้ง
ระวังเด้อ มีไฟเหรอ ข้างในครับโล่งเป็นห้องโถงเลย นั่นเป็นห้องโถงกว้างเลยครับ บ่เชื่อเนาะ สิ่งธรรมชาติเฮ็ดได้ขนาดนี้ <laughs> ยามฝนน้ำบ่ท่วมบ่ นะครับห้องโล่งเลยนะครับ โล่งโจ้งเลย ห้องโถงบักใหญ่ มีทางตามย่างข้ามตามทาง ตึ๊บอุ้ย จนขาสั่น <laughs> ขาสั่นเลย เดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ